คุณลงทุนไปเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด ล้าน
ว้าย
กว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ได้เนี่ยใช้เวลาถึงสามปี
เขาอยากจะได้ไม่ใช่คนมีตังค์เขาอยากได้คนที่มี passion เราเอาอาจารย์มาจากประเทศเกาหลีครับเพื่อมาสอนบุคลากรคนไทยเนี่ยให้ตัดผมในสไตล์เกาหลีช่างตัดผมเป็นอาชีพสงวนของคนไทยถ้าใช้ช่างเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนเกาหลีอ่ะร้านนั้นคือผิดกฎหมาย
ไม่ Isuzu D-Max คุณผู้ชมคะ มีหลายคนนะคะถามก้องมาเลยนะคะว่าจะเลือกรถคันไหนดีที่ทั้งทนทั้งเท่และดูดีมีสไตล์ก้องขอแนะนำเลยนะคะคันนี้ค่ะ New Isuzu D-Max Highlander ด้วยดีไซน์รอบคันที่ดูแล้วเท่ทรงพลังในทุกมิติของรถเลยนะคะบอกเลยค่ะเห็นแล้วว้าวจริงๆเลยนะคะกับ New Isuzu D-Max Highlander คันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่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  แต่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 
อยากไปกินกาแฟใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เธอก็ไปร้านกาแฟทำไมไปที่นี่
อ้าวพี่พี่ก้องอาจจะไม่รู้ที่นี่มีกาแฟ
เนี่ยนะคำว่าแฮแฮกาแฟ
ไม่เชื่อใช่ไหมท้าทายใช่ไหม
ไม่เชื่อ ท้าทายสิชื่อร้านอะไรคะ
ที่มีกาแฟ จูโน่แฮร์ร้านนี้นะคะจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีและนี่คือสาขาแรกในเมืองไทยที่เรียกได้ว่าเหมือนยกเกาหลีมาไว้ที่นี่
อยากกินกาแฟอยากตัดผมก็มาที่นี่แล้วเจ้าของร้านนะคะไม่ใช่แค่คนเดียวค่ะมีเป็นเซเลบดาราดังหลายคนมากๆเลย
ใช่ อุ๊ย พี่ก้องอยากตัดผมมาที่นี่แล้วถ้าอยากตัดใจไม่ฟังเลย
อยากตัดใจก็ต้องไปหาคนที่ให้ตัดใจสิคะ
สวัสดีค่ะ
안녕하세
อันยองอาเซโย
คามิดา
요
สวัสดีค่ะพี่เพชรจ้า
안녕하 세 요
นี่เป็น
โอป้า
ดีดีเจเกาหลีหรือดีเจเมืองไทยคะเนี่ย
เอ่อเป็นคนไทย
อ่าเดี๋ยวขอต้อนรับอีกทีนะคะขอต้อนรับอะไรนะคะขอ
วันยองฮามิด
อ่
แปลว่าอะไรคะ
า
า แปลว่า ยินดี
นี่
ยินดี
ต้อนรับ
อ๋อวันดองยามิดาดูเป็นคนเกาหลีเหรอ
ต้อนรับ คนไทยมันเป็นคอนเซปต์ร้านนี้คือเขาเหมือนยกเกาหลีมาเป็นแบบสาขาจากเกาหลีต้องถามก่อนว่าเออจูโน่แฮใครไหนจูโน่เรียกมาเรียกมา
เออ เออ อ่ะ
นี่จูโน่มาอยากจะพบจูโน่จูโน่อยู่ไหน
ให้รู้จักหน่อย จูโน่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 
ไม่จูโน่ไม่ได้ชื่อคนเป็นชื่อของเทพเจ้า
เป็นเทพของอะไรเหรออยากรู้
ของกรีกอะไรอย่างเงี้ยอ่าแห่งความสวยงามอะไรประมาณ
อ่า
อ๋
อ่า
นี้ ใช่ครับ
อเหมือนวีนัส
อะไรประมาณนั้นใช่
เออ แต่พี่เพชรหนูอยากรู้ว่าทำไมอยู่ๆตอนแรกเปิดร้านอาหารแล้วทำไมถึงมายกระดับการทำผมให้มันเป็นแบบเออเหมือนเราขึ้น
เออ
first class ไปเกาหลี
อ่ะ
เออ
ก็คือจริงๆมันง่ายมากเลย
คือ
เราไปเกาหลีบ่อยเพราะว่าไปคุยเรื่องธุรกิจปิ้งย่างเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เออ
แต่พอเราไปถึงเนี่ยเราก็ไปเจอร้านน้ำผมที่ชื่อจูโน่เนี่ยเยอะมากทุกซอยทุกซอก
ทุก junction เลย
ทุกที่เมียงดงฮงแดฮงอีกมีจูโน่หมดเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้เนี่ย ทำไมมันมีเยอะขนาดนี้
ค่ะ
อ่า
อ่าแปลว่า business นี้มันน่าจะต้องดี
มันต้องดี
อ่า
ใช่เราก็เลยมีโอกาสได้ไปคุยกับนักธุรกิจที่เขาเป็นเจ้าของ business นี้
เออ
อ่าเขามี business หลายตัวเราก็แอบถามเขาว่าในบรรดา business ทั้งหมดที่เขามีอยู่อ่ะเขาชอบอะไรมากที่สุดเขาบอกว่าต้องไปร้านทำผมสิแค่เริ่มต้นตอนแรกมันจะยากแต่ถ้าทำสำเร็จแล้วมันจะอยู่ยาว
คุณลงทุนไปเท่าไหร่ด้วยกันนะไอ้ร้านหมูปิ้งยะของคุณที่สยามคุณลงทุนไปเท่าไหร่สิบล้าน
ปิ้งย่างสามสิบแปด
ชื่อ
ชินโดเซกิครับ
อันเนี้ยคุณลงทุนไปเท่าไหร่
อ่าสำหรับทั้งหมดนี้สี่สิบเอ็ดล้าน
ว้ายโอ้โห
อยากรู้เลยว่าการยกระดับการทำผม สี่สิบเอ็ด ล้านมันจะต่างกับหน้าปากซอยบ้านหนูสะใดสองร้อยยังไงปะพาทัวร์หน่อย
อ่ะพาไปดูหน่อยที่พาดูร้านหน่อยหนึ่ง
อันนี้มีเป็นคำถามที่แบบมีคอมเมนต์เข้ามาถามเหมือน
ใช่
หุ้นหุ้นคุณมีเยอะไหมล่ะ
กัน หุ้นก็มีเยอะมีมีมีน้องจิ๋วดิวจิ๋วอ่ะ
มีดาราใครบ้าง นี่อ่ะน้องขึ้นรูปปิ้งรูปปิ้งรูปปิ้งตรงนี้เลยขึ้นรูป
อ่า อ่าน้องจิ๋วน้องจิ๋วก็เป็นหุ้นส่วนของเรา
นิวจิ๋ว เออ
ค่ะ
อ่าอ่ะสำหรับการยกระดับเดินเข้ามาเนี่ยถ้าบอกอยากกินกาแฟใช่ไหม
นี่
เออ
เออ
ร้านผมบริการให้ทานกาแฟฟรีจาก Starbucks ทุกคน
หนูอยากรู้ว่าเอาแล้วทำไมทุกอย่างนี่คือเป็นเป็นเหมือนของเกาหลีหมดเลยป่ะคะหรือว่า
ใช่ดีไซน์เป็นมาตรฐานทั้งหมดของเกาหลีแม้แต่ว่าวันที่เราก่อสร้างเนี่ยวิศวกรทางเกาหลีเนี่ยต้องบินมาดูว่าเก้าอี้แต่ละตัวอ่า
ค่ะ
อุ้ยเก้าอี้นั่ง
มันจะต้องวางห่างกันเท่าไหร่
นี่เก้าอี้นั่งสบายมากเลยบูมเนี่ย
อ๋อ
ครับนี่ระบบยกยกขึ้นยกลงเป็นระบบไฟฟ้านะพี่
อ๋อนี่ไม่ใช่กำมะหยี่ คุณรู้ไหมนั่งสบายมากคุณดู
นี่ นี่ นี้เอาไว้สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยเวลานั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ครับวางมืออย่างนี้
โอ้
อ่าเราไม่จบพี่ก้องเดินเข้ามาเนี่ยนะลูกค้าทุกคนเนี่ยเราจะเสิร์ฟด้วยกาแฟ
นี่แหละอีดอก
Starbucks อยากจะกินแบบไหนฟรีนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็จะมีออมุกออมุกเป็นโอเด้งเกาหลีให้กับลูกค้าอันนี้คือฟรีหมดไปฟัง
แล้วเก้าอี้นี่สั่งจากเมืองนอกเหรอ
ใช่เป็นเมืองนอกเป็นเมืองนอกหมดครับไม่ใช่ในนี้อ่า
คือมันครบอะเนาะ
ครับ
มันครบมากแล้วแสงเสริงอู้ตายแล้วบรรยากาศดูแบบดีมากเลย
เลิศ อ่ะ อันนี้คือจุดแรกเท่านั้นยังมีจุดอื่นอีกมา
แล้วไหนอ่าเมื่อลงลงลงเมื่อลงเมื่อ
ลงทะเบียนอะไร
ลงทะเบียนลง
ติดต่อเสร็จปุ๊บ
เรียบร้อย
ทะเบียนอ่าลง
ติดต่อเสร็จปุ๊บติดต่อปุ๊บก็มาตรงนี้ต่อหุ้ยตายคุณเพชรจ้าตกแต่งสวยมากเลยนะเนี่ย
อ่า ใช
อ๋อ
นี่ของจริงปะเนี่ย
่ อ่าอันนี้ต้นไม้ปลอมครับพี่
เออ
แต่สวยมาก
แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนไปตาม season เดี๋ยวหน้าหนาวเราก็จะเปลี่ยนเป็นดอกไม้สำหรับฤดูหนาว
อันนี้คือมานั่งรอช่าง
อ๋อ
อ่านั่งรอถูกต้องครับนั่งรอเวลาที่จะตัดใช่ครับ
อุ้ยนี่เก๋กว่านี่มีตรงนี้ด้วยอ่ะ
อ่
ไว้โทร
อันนี้อะไร
า
ศัพท์ชาร์จแบต
คะโต๊ะโต๊ะ meeting เหรอคะ
คืออย่างนี้ฮะคือสิ่งที่แตกต่างกับร้านทำผมทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยก็คือเขาอยากจะให้การทำผมเนี่ยเหมือนอยู่ในคาเฟ่อยากยืดเส้นยืดสายพี่ก็จะมาตรงนี้เลยเราก็มีอุปกรณ์ตรงนี้เอาไว้สำหรับทำให้พี่
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
ทีเด็ด
อ่าพี่ก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปล็อกตัวเองอยู่กับ
ทีเด็ด
บางคนผมว่าบางคนต้องนั่งทำงานไปด้วยอะ
เก้าอี้ ใช่ถูกต้องหรือว่า
โอ้เก๋อะ
หรือมากับแฟนอยากจะนั่งชิดแชทกันสองคนนั่งติดกัน
อันนี้คือเครื่องดัดผมอันนั้นนะคะ
อันนั้นก็จะเป็นเครื่องฉายรังสีสำหรับเวลาทำสีผมก็จะเร่งเร่งให้แบบปฏิกิริยามัน
เออ
โอ้เลิศเฮ้ยต้องแพงมากอยู่แล้วอันนี้ต้อง
เร็วขึ้น
อ้าว
แพงมาก
นี่อะไรคะ
อ่าอันนี้คือออมุกที่ผมบอก
อ๋อหมกอุ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นอ่าโอเด้งโอเด้งเกาหลีสำหรับลูกค้าทุกท่าน
เป็นของกินเหรอคุณดูนี่อุ้ยน่ารักมากเลยดูมีคำว่าจูโน่
ใช่ อ่า
คือแบบบางคนแบบ
ขอบคุณครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเออหิวไงทำผมนานรอง
โอ้
อ่าอยากให้ลองซดซุปของเขาพี่ลองซดน้ำก่อน
ท้อง
อืม
อ่า
อุ้ยอร่อยเว้ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
เมียงเมียงดงมาก
อ่า
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยเห็นกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ได้เนี่ยใช้เวลาถึงสามปี
เขาดูแล้วเขาอยากจะได้ไม่ใช่คนมีตังค์เขาอยากได้คนที่มี passion แล้วตอนนั้นน่ะคุยเขายังไม่เห็น passion เราแต่เราไปโม้เขาไว้ว่าเราอะทำปิ้งย่างเกาหลีที่ชินโดเซกิแล้วเขาก็บินมาเมืองไทยพอไปเห็นชินโดเซกิเขามีความรู้สึกว่าไว้ใจแล้วก็ ยอมให้
อ่ะ
ให้มา
อีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งไหมคะจุดไหนครับป่ะ
ไป
อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดู
เพราะว่า
ลิ้นติดโปรแฟร์
เห็นหน้าเรามีแต่ความอร่อยนะคะ คุณก้องปิยะพาตลาดมา
นี่ค่ะ กับงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้นหนึ่งนะคะศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ค่ะ
กว่า หนึ่งพัน เมนู
โอ้ยหนึ่งร้อยล้านด้วยค่ะบอกก่อนเยอะจริงๆนะคะไปเลยกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ไป
อ่า
สะอาดสะอาดสดใหม่แล้วก็ให้เยอะเหมือนเดินอยู่ในตลาดแต่สะอาดกว่ากันเยอะ
คือร้าน
อารีรสเด็ดเด็ดเด็ด
มีอะไรบ้างเด็ดบอกสิ
มีผัดชาลูกชิ้นปลากายแล้วก็ผัดสะตอกุ้งปลาดุกผัดพริกขิงปลากระพงสามรสครับ
อุ้ยกระพงสามรสหมดผ่านแล้วอะก้อง
ครับ
อันนี้อะไร
หอยแมงภู่ผัดใบโหระพาผัดผงกะหรี่ไก่ใส่กุ้งครับ
โอ้โห
ถุงเท่าไหร่
อันนี้หนึ่งร้อยบาทครับร้อยยี่สิบอันนี้หนึ่งร้อยบาทครับราดข้าวอย่างเดียวหกสิบสองอย่างเจ็ดสิบบาทครับ
เออ อยากกินอาหารดีๆอย่างนี้นะคะหมุนข้าวแกงอร่อยๆกับข้าวอย่างนี้ต้องร้านอะไรคุณท็อป
อารีรสเด็ดได้ปริมาณดีราคาเด็ดเพราะว่าเป็น
ใช่ อารีรสเด็ดราคาจับต้องได้มีโปรทุกร้านค่ะ
ถ้าฟังชื่อปาป้าโตฟูเนี่ยเขาเป็นถั่วห้าสี
มีถั่วห้าสี
อ่า
เด่นมากนะ
ของคุณเด่นยังไง
ของเราเป็นสกัดจากถั่วห้าอย่างค่ะ มีถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วขาว ถั่วแดง ถั่วดำนะคะ แล้วก็มีผสมงาดำ
อ่า
และหวานน้อย แล้วก็สูตรไม่มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็เป็นน้ำข้าวโพดค่ะ
ก็อย่างนี้ขวดเท่าไหร่คะ
อันนี้ขวดเดียวสี่สิบตอนนี้โปรโมชั่นสี่ขวดหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ย
สี่ขวดหนึ่งร้อยค่ะแล้วก็มี
อันนี้จะเป็นน้ำวุ้นใบเตยค่ะ
เท่าไหร่คะนี้
อันเนี้ยเท่าไหร่ฮะ
อันนี้แก้วละยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบ
ยี่สิบบาท
โปร
าท
ค่ะคุณ
โมชั่นห้าแก้วแถมหนึ่งแก้วค่ะ
กินน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพต้องมาร้านนี้นะคะ
ค่ะอิ่มกันจุกๆกว่าหนึ่งร้อยล้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนู
ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้เซ็นเตอร์คอร์ทชั้นหนึ่งนะคะอาหารทุกอย่างราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์
ตรงนี้เป็น signature ของจูโน่เลยโค้ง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 
อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นห้องสปาศีรษะอ่า
ห้องสปาอพอลโล
ใช่ถูกต้อง
อาเทนา
เป็นห้องที่สำหรับเอาไว้ทำสีทำ พวก
ส่วนผสม
น้ำยาน้ำยา
อ๋อนี่คือห้อง
ต่างๆ
ต่างๆเอออันนี้เป็นที่แบบผสมสีผสมน้ำยาดัดผม
น้องน้อง
เก๋มากเลยมันดูเป็นแบบว่ากิจจลักษณะเนาะ
ครับ
ใช่
คือดูแล้วสะอาดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของทางจูโน่เนี่ยก็คือเป็น
มันดูแบบว่า
professional ระดับโลกหมด
ค่ะแล้วตรงนี้คือโซนตรงนี้เห็นบอกว่าเป็นโซน วี ไอ พี เหรอ
คุณคะคุณคะ
วี ไอ พีสำหรับค้าว้าว
ไม่ได้เลิกเล่น
ขยันลื้อโอ้ยไปเอาวิกอะไรมาจากไหนเนี่ย
เลิกเล่นออกมา
เออ
อ่ะตรงนี้คือ
สำหรับลูกค้า วี ไอ พี ที่ตัดกับ director คือช่างทำผมเนี่ยเราจะมีอยู่หลายหลายระดับหลายเลเวลอ่าตั้งแต่ระดับ
เลเวล
หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครที่แบบตัดกับ director ก็จะได้มาอยู่ห้อง วี ไอ พี ตรงนี้ มีห้องส่วนตัวอีกห้องหนึ่งนะเป็นห้อง วี ไอ พี อยู่ข้างบนอีก super วี ไอ พี อยู่ข้างบน
ปางั้นขึ้นไปข้างบนเลยอยากรู้ว่าเพราะว่าพวกเราจะต้องเป็นซุป
อ่า
super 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 วี ไอ พี อ่ะ
ดาวเผือก
อันนี้คือชั้นสองชั้นสองจะมีห้อง
อ่า
วี ไอ พี คือจะเป็นโซนต่าง
ใช่ครับชั้นสองก็จะคล้ายๆกันก็คือมีโซนส่วนกลางสำหรับลูกค้าที่แบบอยาก
ๆค่ะ
relax
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้นั่งตัดผมนั่นแหละเรามีเก้าอี้อยู่หลายจุดมากเอาไว้รองรับลูกค้าครับพี่
โอ้โห
ตรงนี้อย่างที่บอกว่าความกว้างเนี่ยของแต่ละจุดเนี่ยวิศวกรจากเกาหลีก็คือต้องมาวัดให้หมด
อ๋อ อ๋อ
คุณร้านคุณสวยมากเลยคุณคุณรู้ไหม
สวยมาก
ร้านคุณนี่มันแบบ very โคตร วี ไอ พี เลยอะราคาการทำนะบอกก่อนนะคะว่าจับต้องได้
คือจะบอกว่าราคาเท่ากับร้านตัดผมในห้างสรรพสินค้าทั่วไป
อ่าใช่และที่สำคัญมุมชอบตรงนี้คืออะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีโซนให้แบบถ้าหนุ่มๆคนไหนไม่ได้ทำแล้วมารอผู้หญิงทำ
มีที่ให้นั่งรอ
โซนตรงไหนคะ
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ามาครับวนกันไปมาจ้ะอันนี้เป็น
อ๋อ
อ่ะโซน
เป็นโซนที่จะไปห้อง วี ไอ พี ส่วนตัวละ
อุ้ย
อ่าระหว่างทาง
อุ้ยนี่ห้อง Hermes
อ่าระหว่างทางก็เป็นห้องสปาศีรษะ
เออ
ห้อง วี ไอพี
อ๋อห้องวี ไอ พี คือถ้าสมมติว่า
มีทีวี
ผู้ชายกับผู้หญิงมาทำด้วยกัน
ใช
มาทำใน
่
อ่า
ห้องนี้
อ่านี่อ่ะเชิญเลยครับ
ผู้หญิงก็นั่งทำผู้ชายก็นั่งเมาส์
เฮ้ยเก้าอี้นั่งสบายจริงอ่ะพี่ก้อง
ใช่
แล้วคุณดูนะมีทีวีให้ดูส่วนตัวด้วยค่ะ
มีทีวี
เออแล้วเนี่ยเราดูย้อนตรงนี้ได้แล้วผู้ชายก็นั่งรอตรงนี้
อันนี้ก็นั่งดูทีวีไป
ใช่ครับถูกต้อง
เออ
คือจริงๆต้องบอกว่าลูกค้าจูโน่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีครอบครัวครับ
ค่ะ
มีลูกเวลามีลูกเนี่ยเวลาแม่ทำผมนานๆการมีห้องแล้วก็ให้ลูกนั่งลูกนอนอ่านหนังสือทำการบ้านอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะสบายสำหรับพ่อแม่ลูก
ที่เนี่ยไม่ใช่แค่การรองรับสำหรับการตัดผมอย่างเดียว
อืม
สำหรับใครที่อยากจะเป็นช่างผมมืออาชีพ
มีโรงเรียนเหรอ
ใช่เราเราได้เออเขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัวแทนเพียงผู้เดียวในปีหน้าเรา
อยู่ตรงไหน
นี่เดี๋ยวผมพาไปเรามีห้องเรียนเอาไว้สอนด้วยเราเอาอาจารย์มาจากประเทศเกาหลีครับเป็นคนเกาหลีเพื่อมาสอนบุคลากรคนไทยเนี่ยให้ตัดผมในสไตล์เกาหลีช่างตัดผมเป็นอาชีพสงวนของคนไทย
นี่ไง
ใช่
ถ้าใช้ช่างเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนเกาหลีอ่ะ ร้านนั้นคือผิดกฎหมาย เราก็เลยเปิดสถาบันเพื่อจะพัฒนาฝีมือคนไทยให้เก่งและมีรายได้
และช่าง ไปไปดูโรงเรียนคุณดีกว่า
ไปดูไปดูโรงเรียนโรงเรียน
อ่า
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่มีครบเลยอะไปไปโรงเรียนไปเรียนไปหาอาชีพเสริมเราอะ
อ่ะเรามามีห้องเรียน ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอาจารย์เกาหลีที่ผมบอกเป็น professor จาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าก่อนนะยาสระผมคุณเนี่ยมาจากเกาหลีเลยนะเนี่ย
จากจูโน่ ถูกต้องครับ แล้วเราก็ต้องมาขอ อย.ที่เมืองไทยก่อน ทุกอย่างที่เราใช้ลงไปบนศีรษะของลูกค้าเราเนี่ย คือต้องเป็นแบบ professional เท่านั้น ต้องเป็นระดับโลกเท่านั้น
เออ
อ่าใช่
แล้วทำไมทำไมคุณร้านคุณก็ใหญ่โตทำไมเวลาสระผมคุณไม่ติดไฟให้มันสว่างหน่อยล่ะคะคุณเพชรจ้า
เขาบอกว่าการที่มานอนสระผมเนี่ย มันเหมือนการ relax
อ่า
สว่างมากไม่ได้
relax relax แล้วก็จะมีการนวดคอบ่าไหล่แล้วก็มีเพลง
จริง
มีเสียงน้ำแบบมันมันมัน
เหมือนสปานิดๆ
อ่าเหมือนสปามันคือสปาเลยลูก
แต่ฉัน ใช่
มันคือสปาเลย
ฉันเคยฉันเคยเห็นดูในคลิปดูคลิป
เออมันจะเป็นควันควันเป็นควันควันหอมหอม
คลิปมันมี
ไปไปเรียนดี
เออ
นี่
กว่า
บูมเธอไม่ละเอียดเลยเธอเนี่ยหยาบ
ทำไม
ร้านจับเวลาจับผมมาเขาจะมีแค่รองคอ
อ่ะ
อันนี้เขารองหัวด้วยจ้า
ใช่นี่แล้วนี่อันนี้ระบบ
อ่า
คุณดูนะคะคือมีที่รองหัวตรงนี้ทำให้คุณยังไม่เมื่อยคอ
เรามาดูโรงเรียนกันข้างในเป็นโรงเรียน
อ่าอันนี้เป็นห้องเรียน
โอ
โห
อ่าอันนี้เป็นห้องเรียนนะครับก็เรามีสถาบันที่เอาไว้พัฒนาบุคลากรของเราเอง
้ โอ้โหดีมากเลยคุณ
ดีมาก
อ๋อนี่คือห้องเรียนเลย
ห้องเรียนใช่ครับ
สอนโดยอาจารย์จากเกาหลี
ใช่ครับ
หลักสูตรหลักสูตรการสอนของที่นี่เป็นยังไงคะสอนอะไรบ้างสอนทำสีไหมสอน
ทุกอย่างทุกอย่างเลยที่ควรจะต้องรู้ดัดผมอ่าดาวเพร์ลซอยตัด
บูมอยากมาเรียนเนี่ย
อ่า
ราคาแพงไหม
คือจริงๆถ้าไปเรียนบินไปที่เกาหลีเนี่ยคอร์สประมาณ เก้าแสน กว่า ซึ่งเราก็ส่งช่างของเราเนี่ยไปนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็แต่ว่าทีนี้ช่างเราเริ่มเยอะแล้วเราก็เลยดีลกับเขาก็คือให้เขาส่งอาจารย์มาให้เราที่นี่เลย
มีแบบเป็น private ไหมหรือว่าเป็นแบบ
ไม่ครับจะเป็นนักเรียนของเราซึ่งถ้าจบจากเราก็ต้องมาเป็นพนักงานให้เรา
ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่าแล้วเรา
เรามีงานให้ทำเลยอ่ะ
อ่าเรามีงานให้ทำเลยแต่เราก็ไม่ได้เก็บตังค์นะเราไม่ได้เราไม่ได้เก็บค่าเรียนนะแต่ว่าต้องเซ็นสัญญาแล้วก็มาทำงานกับผมในอนาคตอย่างนี้
ไม่ปัญหา
อ่ะไปออกไปข้างนอกไปข้างนอกออกไปข้างนอกกัน
อ๋อ
ว่าไงจ๊ะ นี่ทางนี้โซนอยู่ร้านหนึ่งเหรอว้าย
โอ้โห
คุณลูกค้าคะ
เอา
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่โน่
เอาหวัดดีน้องๆเฮ้ยไอ้มาได้ไงวะ
ครับสวัสดีครับพี่โน่
นี่ก็เป็นหนึ่งลูกค้าของร้านนี้เหมือนกัน่ดี
ใช
ครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้บูจะไปเป็นหนึ่งในลูกค้า
พี่โน่เป็นลูกค้าร้านเขาเหรอ
อ่า
ใช่เพราะว่านี่อย่างวันนี้มานี่รอเซ็ตผมเพราะว่าเขาเรียนรู้ทุกอย่างมาจากเกาหลีหมดเทคโนโลยีเกาหลีหมด
ปาเสร็จแล้วใช่ไหมพ่อ
เสร็จแล้วครับ
ดีพ่อพ่อไปจ่ายเงินให้
อุ้ยนี่หมอน
อ่า
หนูด้วย
อะไรนี่หมอนอะไรเนี่ย
สมอนอืม
ปาปามาทางนี้
เชิญครับเชิญครับ
เราจ่ายเงินล่วงหน้าได้ไหมคะนี่คาสโนวาสองคนมารวมตัวกัน
จ๋า โอ้โหนี่ระดับ
โอ
หนู
ปรมาจารย์เลยนี่ระดับ
้ไม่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 
หนูไม่
อาจารย์
ไม่ไม่
กล้าอยู่ตรงนี้เลย
อาจารย์พี่อาจารย์ปู่
เราไม่ใช่เราไม่ได้เป็นคนเรียกตัวเองว่าเป็นคาสโนวาคนเขามา
เออ คนเขามาเรียกเรา
มาเรียกเราเองเราไม่เกี่ยว
ใครใครเรียกเดี๋ยวหนูจัดการให้ใครเรียก
เขาใส่ร้ายพวกเรา
เมื่อกี้ละแกเพิ่งเรียกฉันไป
อ่าหนูเรียกเหรอ
คุณคุณห่างกันกี่ปีเนี่ยห่างกี่รุ่น
เออ ไม่ไม่เยอะมาก
โอ้ เยอะไหมครับ
เยอะไม่เยอะมาก
เอ๊ะ
เอาจริงๆ
อย่าถามอายุนะก้อง
เออ
อย่าถามอายุนะถามปุ๊บกูขายไทยจีน่าเลยนะ
เออ
เออ
ไม่
เออ
อย่าถามอายุนะ
แต่แต่จะบอกว่าเสือถอดเขี้ยวแล้ว
คืออย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะจะบอกให้ฟังว่ายุคนี้มันไม่ต้องเจ้าชู้แล้ว
เออ
แต่ทั้งคู่เอาจริงๆมีประสบการณ์ที่เหมือนกันนะ
ยังไงฮะ
ทั้งพี่เพชรแล้วก็พี่โน่มีประสบการณ์รถไฟชนกัน
อ้าว
ทั้งพี่เพชรแล้วก็พี่โน่มีประสบการณ์รถไฟชนกัน
อ้าว
มันมีหลายเรื่องมากมันมีหลายหลายครั้งไงไม่รู้ไม่รู้
เออ
เอาเอาเอาที่วิบัติที่สุดก่อนเอาของคุณก่อนเลยคุณคุณนีโน่มิธนีคะ
ขบวนไหน
จริงๆมันมีหลายวิบัติไอ้เรื่องแบบนี้แต่ผมโชคดีคือว่าตอนถ้าผมมีแฟนแล้วคือจะไม่มีรถไฟชนกัน
เออ
เรียน
อ่
เพราะว่า
เชื่อ
เวลามีแฟนก็จะอยู่กับแฟนคือไม่ไม่นอกใจ
า อ่ารักแฟนคนเดียว
ไม่มีไม่มีแฟนรักแฟนคนเดียวแต่ถ้าตอนช่วงจีบเนี่ย
อ๋อ
มันมาก คือสามารถจีบวันนี้คนหนึ่งวันนี้คนหนึ่งวันนี้คนวันนี้คน
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
จนกว่าจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกับเราเรา
ระหว่าง
คุณเคย
ถึงเลิก
อยู่
จีบเยอะสุดกี่คน
สี่พร้อมกัน
นี่
มีซีนหน่อย
ไม่หรอกก็แบบส่งดอกไม้ส่งไปพร้อมกันสี่คนเงี้ย
โอ
อ่า
ทีแรก้กับบอกพี่อ้วนจีปาถา
เออ
บอกให้ส่งนะเขาเขาต้องเดินแบบไงเขาต้องไปซ้อมกันตั้งแต่เช้าสี่โมงเช้าช่อหนึ่งจากพี่แว่นก่อนเที่ยงเอาอีกสักช่อหนึ่งจากพี่อ้วนบ่ายสองจากพิธีกรคนเดิมจากคนขี้เหงาตอนห้าโมงเย็นสี่คน
อ่า
อ๋อ
ส่งผิดไหม
พี่ ไม่พี่อ้วนส่งพร้อมกันสี่สี่ช่อแม่งเหมือนกันหมดแต่ชื่อถูกที่ให้เขียนนะถูกหมดเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะสนใจเราไง
เออ
โอ
เออ
ใครจะไปรู้นางแบบทั้งนั้น
้
เดี๋ยวนะไอ้สี่ช่อที่ส่งไปคือส่งไปงานเดียวกัน
งานเดียวกัน ยืนสี่คนอะแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วก็เป็นไงล่ะกูรู้นะว่าดอกไม้มึงอะ
เออ เออ โอ้โห
ซื้อมาจากนี้
แล้วของคุณเพชรจ้าล่ะ ของเขาสี่คนต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันของคุณกี่กี่คน
ครับ ของผมเนี่ยสี่คนแต่ว่านัดเข้าไปที่เดียวกันเลยอยู่ในห้องเนี้ยสมมติเป็นผับเนี้ยอ่าพอตอนแรกเขารู้ว่าผมมาเที่ยวร้านนี้เขาก็โทรมาบอกเนี่ยพี่ไปร้านนี้เหรอหนูไปด้วยได้ไหมได้มาเลยเดี๋ยวพี่เปิดโต๊ะให้มาถึงผมก็เปิดแล้วโต๊ะหนึ่งเดี๋ยวมาเย็นๆมาอีกสายหนึ่งพี่เพื่อนหนูบอกว่าพี่จะไปร้านนี้เหรอใช่หนูจะมาเหรอเอออ่ะได้ได้มามาเดี๋ยวพี่เปิดโต๊ะให้อ้าวผมไปเปิดอีกโต๊ะหนึ่งสี่คนสี่
เท่เว้ย อ่า
สี่มุม
มุม ใช่สี่คนสี่มุม
อ๋อเขาว่าตลาดสี่มุมเมือง
เท่เว้ย
เราเจอกันไหม
เป็นอย่างนี้
มาจากตรงนี้แหละ
เราเจอกันไหมเราเจอกันไหม
มันเลย พวกเขาไม่เจอแต่เราเหนื่อยมากเพราะเราต้อง take care โต๊ะนี้โต๊ะนั้นโต๊ะนู้น
คุณนีโน่เคยมาในในผับเดียวกันมีกี่คนมีไหม
ไม่มีไม่มี
คุณละเอียดกว่า
อืม
ทีละผับทีละคน
อืมพอแล้วจะเอาอะไรเยอะแยะไอ้กล้อง
ไม่แต่ของผมก็ทีละคนถ้ามีแฟนผมก็จะไม่ทำแบบนี้
หรอ
เออแต่ถ้าโสดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็เดี๋ยวก็อยากเลือก
หนูพูดได้
เราก็
ใช่
ไหม
อยากเลือก
เนี่ยครับลักษณะคล้ายๆกันที่บอกว่าเจ้าชู้ไหมก็ไม่ได้เจ้าชู้แต่เลือกเยอะอ่ะ
เราก็อยากเลือกไง คนคุยอ่ะมีคน
อ่า
ผู้หญิงยิ่งว่าคุณจะเลือก
คุย
ต้องเป็นแบบไหน
ต้องมีไงไปก่อน
ไม่มีสเปคผมไม่มีสเปค
แค่คุยแล้วคลิก
คุณได้หมดเหรอคะ
ผมไม่มีสเปคเลยสักคนก็แฟนผมผ่านมากี่คนเหมือนกันที่ไหนไม่เหมือนกันสักคน
เออ
เราเปลี่ยนเรื่องเจ้าชู้ดีกว่าเดี๋ยวพวกพี่อาจจะดูไม่ดีแต่
เออเออ
เออ
ว่าล่าสุดนี่ก็คือเป็นคุณพ่อที่แสนอบอุ่นคือพี่เพชรจ้า
นี่
ครับ
คุณรักลูกมากเลยเนาะ
จ้า
คุณต่อให้คุณดึกแค่ไหนในการทำงานบางทีเขาประชุมถึงตีสี่ตีห้า
ครับ
ลูกประชุม ตีสี่ เช้าก็ไปส่งลูกใช่ไหม
ต้องต้องไปส่งต้องไปส่งบ้างนะครับไม่ได้ไปส่งทุกวันแต่ก็ไปพยายามไปส่งเย็นอ่าเย็นจะไปรับใช่ครับ
เย็นก็ไปรับ แล้วก็ส่งลูกเรียนฮอกกี้
อ่าพาไปเรียนใช่ครับ
ฮอกกี้น้ำแข็งอะเหรออ๋
อื
อ๋อ
อ
ม
นี่นะบุ้งก็เป็นนักกีฬาฮอกกี้
อ่า
อ่าของเราใครเล่นเก่งรู้ป่ะ
จริง
ใคร
ไอ้กบทรงสิทธิ์
อ๋ออ๋ออ๋อพี่กบพี่กบ
กบเป็นฮอกพี่กบเป็นฮอกกี้เหรอ
เออเล่นฮอกกี้น้ำแข็งมันเล่นมาตั้งนานแล้ว
อ่าอ่าอ่า
คือเขาชอบด้วยตัวเขาเองไหมคะหรือว่าไง
คือไม่ได้ปลูกฝังนะแต่พยายามใส่ยื่นดูว่าชอบไหมก่อนอ่าเพราะว่าแต่ละอย่างที่หยิบยื่นให้เนี่ยคือสมมติว่าเราเล่นสเก็ตน้ำแข็งเป็นจนเก่งปุ๊บไม่เล่นอีกสิบปีก็ยังเล่นได้
อืม
ใช่
มันเหมือนขี่จักรยาน
เหมือนจักรยานกับว่ายน้ำไอ้สิ่งเหล่านี้ก็เลยอยากจะป้อนให้ให้น้องเขา
อ่า เอาเป็นว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมและอีกหนึ่งธุรกิจของพี่เพชรจ้าอยากให้ทุกคนเนี่ยมา
จ้า
คือราคาจับต้องได้
อืม
แล้วก็นี่ลูกค้าและนี่เดี๋ยววันนี้จะไปลองทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองด้วยเพราะพี่อยากเขาซอยผมเห็นช่างตัดผมเธออะ
เอาเลย หล่อนะ
โอ้ดีมาก
ก็จูโน่แฮร์นะครับตอนนี้สาขาแรกที่เป็น flagship จากทางเกาหลีอยู่ที่ถนนรัชดาอยู่ใกล้ๆกับเดอะสตรีทรัชดาครับก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มครับมาจอยกันได้
แล้วบอกก่อนร้านดีมากคุณต้องมาครับ
สะอาดหรูแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่าทันสมัยที่สุดจริงๆ
จริง
ครับ
จริงมูชอบมากเลยเข้ามารู้สึกชอบอ่ะขอบคุณพี่เพชรนะคะ
จูโด มึงจะมานั่น
ครับ ขอบคุณครับ
พี่โน่อยู่ก่อนนะ
อยู่สิ
ห้ามไปไหนนะ
พี่โน่เราวางมือกับการเจ้าชู้แล้วแต่ทำไมบางคนน่ะเขาแบบพออายุเยอะขึ้นเขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวไงแต่พี่ไม่เลยนะ
คือ คือจริงๆเนี่ยถามว่าเคยปล่อยไหมเคยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนว่าผู้ชายไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากปล่อยปล่อยมันไปใ
หรอ
แมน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 
ห้มันเป็นไปตามวัย แต่มันเคยมีคนทักไงว่าตัวจริงไม่หล่อ
เขาถามว่าไงว้ายนีโน่ทำไมหน้าเจ๋งอย่างนี้เจ๋งอย่างนี้
เออ ใช่นี่ใช่นีโน่ไหมด้วยนะถามก่อนใช่นีโน่ไหมเออทำไมตัวจริงไม่หล่อเออ
ใช่นีโน่ไหมเนี่ย
ว้า
อันเนี้ยอันนี้มันก็รู้สึก ไม่ค่อยดีแล้วล่ะเพราะริ้วรอยมันเยอะจริงๆนะคือรอยย่นนะหมองคล้ำผิวผู้ชายเนี่ยมันยิ่งชัดมันทำให้ดูหยาบกร้านแล้วก็ดูโทรมห้าปีผ่านมาจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนนี่ผมยังไม่ได้ใช้ทราจีน่าห้าปีผ่านมาเนี่ยผมต้องดูแก่ขึ้นแต่ทำไมห้าสิบเจ็ดผมกลับดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
อุ๊ย
เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบเจ็ดหรอ
อีกสามปีหกสิบ
ห้าสิบเจ็ด ไม่ใช่สามปีพฤศจิกายนนี้กูห้าสิบแปดแล้วกล้องเร็วมากเลยก็พูดกับทริจีน่ามาจะหกปีแล้วถ้าไม่ดีจริงผมไม่พูดถึงวันนี้ผมไม่เอาชื่อเสียงมาแลกแน่นอนเพราะว่าอยู่ในวงการมาสามสิบกว่าปี
อีกสามปีได้เงินแล้วนะ
ถูก
ค่ะ
นะครับผมพูดจนคนนึกว่าผมเป็นเจ้าของแต่ผมไม่ใช่เจ้าของนะผมเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นใครที่เคยใช้จะรู้ว่าทริจีน่าเขาดีอย่างไร
จริง
เขาจะเก่งเรื่องริ้วรอยกับความชุ่มชื้นนะตอนนี้เรามีตัวใหม่นี่ครับ สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะคือ ไฟว์ ดี Matrix Collar มันช่วยเรื่องริ้วรอยแนวตั้งครับ
ใช่
วางคิ้วล่องปากล่องคางเนี่ยนะครับหรือจะเป็นริ้วรอยแบบแนวนอนนะครับเส้นหน้าผากใต้ตาตีนกาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วันสารสกัดอีกตัว ที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ที่ใส่ลงไปใน สิบสอง เอ็กซ์ ก็คือสารสกัดจากดอกโฮย่า
อืม
ตัวเก่าที่ว่าชุ่มชื้นและตัวใหม่ชุ่มชื้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า ผมแนะนำใครก็ไม่เคยผิดหวังนะครับทริจีน่าเนี่ยเป็นเซรั่มของคนไทย ซึ่งผลิตและก็คิดค้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นอยากให้เปิดใจแล้วก็ลองดูครับ
อืม
ห้าสิบเจ็ด เต็มอย่างผม เท่านี้พอใจไหมครับ โปรวันนี้ที่เอามาฝากนะครับ
พอใจ
ถ้าใครเห็นต้องรีบจองโดยเฉพาะคนที่เคยใช้นะครับ เพราะมาเท่าไหร่ก็หมดด้วยความรวดเร็วมาก อันนี้ให้พิเศษสำหรับแฟนๆ เผือกร้อนเท่านั้น
อ่า
จองให้ทันแล้วกันนะครับ แต่จ่ายทีหลังได้ โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trylagina Brand นะครับ สองร้อย สายครับผมโปรวันนี้ของเรานั่นก็คือ นี่ครับ สอง กระปุกใหญ่เอาไปอีก
โอ้โห
สอง พกพาไม่พอ เอาไฮยาบูสเตอร์ตัวนี้
ว้ายชอบมากอันนี้ไฮยาบูสเตอร์
ห้าชิ้น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ วันนี้คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ไปยาวๆ สามสี่ เดือนตกวันละ สามสิบ บาทเท่านั้น ไฮยาตัวนี้ถ้าใครเคยใช้แล้วจะรู้ ขวดหนึ่งเนี่ยเกือบพัน แต่วันนี้เราไม่ขายแถมไปฟรีๆ ให้เฉพาะวันนี้เท่านั้น อย่าลังเลนะครับ จองให้ทันกดย้ำๆที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ห้าชิ้นเนี่ยจากหมื่นกว่าเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เซรั่มทราจีน่าเนี่ยถ้าไม่ดีจริงเขาอยู่ไม่ได้แน่นอน ดาราหลายคนใช้แต่เอาที่ออกตัวได้ดีกว่านะครับ คุณปุ้ยพี่มนต์วัน ห้าสิบสี่ ยังกลับมาได้แล้วก็ยังดูสวยถึงปัจจุบันนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้คือพี่หมูดีโลก แก่กว่าผม สิบ ปี หกสิบแปด
โอ้โห
ครับ ผลลัพธ์ขนาดนี้ไม่ลองกันหน่อยเหรอครับอ่ะเชื่อผม work มากโปรนี้คุ้มครับ
โปรไฮยาไฮยาเนี่ยเป็นของโปรดของใครหลายๆคน
อืม
แล้วหายไปนานมากกลับมาเอาจริงๆมูว่าคุณผู้ชมเรียกร้องและต้องการมากมูว่าพี่โน่ต้องเพิ่มสายให้เขาแล้วล่ะ
เอาเป็นว่า ห้า นาทีต่อจากนี้ไปแล้วกัน
โอ้
ผมให้แบบไม่จำกัดสายเลยหมดแล้วหมดกันไปเลยนะครับ ห้า นาทีต่อจากนี้โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trylagina Brand นะครับ ห้า นาทีต่อจากนี้ สอง กระปุกใหญ่ สอง กระปุกพกพา หนึ่งไฮยาบูสเตอร์ในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรนี้ต้องรีบจองให้ทัน และบอกแล้วว่าโควต้ามีน้อยมาก
เลิศ
อย่าลังเลกดย้ำๆที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ
อ่ะอย่าลืมแล้วกันนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ครับผม
นะคะให้เวลา ห้า นาทีรีบโทรเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่โน่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อย่าลืมมานะคะจูโน่แฮร์นะคะใกล้ๆสตรีทรัชดานั่นเองนะคะร้านของพี่เพชรจ้าที่เรียกได้ว่าเป็นลิขสิทธิ์เกาหลีแบบ
ขอบคุณครับ แจ๋วจริง
แจ๋วจริงมีช่างเกาหลีคุณเลือกได้เลยแล้วบริการแบบ
อืม
วี ไอ พี สุดๆเลยนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาของเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วนะคะติดตามได้นะคะทุกวันเสาร์นะคะเวลา
ค่ะ
สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสามพัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่โน่ด้วยนะค
พูดคนเดียวเลย
สวัสดี
ะ
เหรอ?
ครับ
เผือกร้อนตอนบ่าย